สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
บางทีคนแอบรักอย่างเดียวมันอาจจะแห้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแอบรักเขาข้างเดียวมาตั้งนานแต่เขาไม่เคยจะรู้แถมคุณเองก็ยังไม่กล้าบอกซะอีกสถานะมันก็เลยอยู่ที่คนแอบชอบตลอดเวลาวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีวิธีอ่อยแบบเนียนๆมาผ่านแคปชั่นตอนลงรูปมาฝากเพื่อนๆกันขยันหยอดขยันโพสต์เดี๋ยวเขาก็รู้ตัวเองนั่นแหละนะครับว่าคุณกำลังอ่อยเขาอยู่ส่วนเพื่อนๆคนไหนคิดแคปชั่นไม่ออกลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน ยี่สิบ แคปชั่นบอกความในใจอ่อยยังไงให้รู้ว่าอ่อยนะครับ ลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับ แค่โสดไม่ได้อ่อยแต่โสดนานไปหน่อยไม่ได้อ่อยเลยจริงๆ ใจเรายังว่างถ้าอยากมานั่งข้างๆก็ได้นะ รู้หน้าไม่รู้ใจรู้ไหมไม่มีแฟน อยากได้ไลน์อยากได้เบอร์อยากได้เธอมาเป็นแฟน มีแมวต้องมีโอแต่ถ้าอยากหัวใจพองโตต้องมีเรา ไม่มีหรอกคำบรรยายมีแต่ ไอ ดี ไลน์จะเอาเปล่า ถึงจะไม่มีลักยิ้มแต่ถ้าลองชิมจะติดใจ เลิกเป็นเถอะคนเหงา มาเป็นคนของเราดีกว่า แชทมีไว้ทักแต่ถ้าเราน่ารักให้รีบจีบ อยากรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงอยากเขินแก้มแดงอีกสักครั้ง ชอบพูดชอบอ่อยชอบเราหน่อยเราโสด เธออาจจะไม่ใช่รักแรกพบแต่ตอนจบขอให้เป็นเธอ ไปน่ารักไกลๆหน่อยไม่อยากอ่อยคนมีแฟน ไม่ใช่สายสวยแต่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข คนร้ายอย่างโจรน่ะน่าโหดแต่คนโสดอย่างเราอ่ะน่ารัก รักแล้วรักเลย ไม่เคยรักเล่น เลิกรักไม่เป็น รักเล่นก็ไม่เคย เป็นแฟนกันไหม ถ้าตกลงให้หายใจเข้า เป็นเด็กดื้อๆ ถ้าไม่ถือก็มาคุมได้เลย เราไม่ได้อ่อย แค่ฉีกยิ้มนิดหน่อย พอให้น่ารัก คุยแล้วไม่หาย มีขายที่ไหนบ้าง เห็นไหมครับสำหรับ ยี่สิบ แคปชั่นบอกความในใจ อ่อยยังไง ให้รู้ว่าอ่อย ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ เพื่อนๆได้รับฟังแล้ว ลองนำไปปรับใช้กันดู ได้ผลไม่ได้ผลอย่างไร หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ